ถ้าเราฝึกดีแล้วนะจิตมันก็อิสระออกจากร่างกาย ร่างกายก็ทุกข์ไปตามธรรมชาติของมัน มันแก่ มันเจ็บ มันตาย มันหิว มันหนาว มันร้อน มันกระหาย มันปวดอึปวดฉี่ มันเมื่อย เนี่ยสารพัดที่จะมีอยู่ในร่างกาย จิตก็เป็นแค่คนรู้คนดูไป ไม่ไปหลงยินดียินร้ายกับมัน เพราะฉะนั้นเวลา พระพุทธเจ้าท่านสอนนะบอกว่า สาวกของท่านเนี่ย ความทุกข์ มันกระทบที่ร่างกายได้ แต่มันกระทบเข้ามาถึงจิตไม่ได้ ในขณะที่ปุถุชนทั่วไปคนที่ไม่ได้เรียนธรรมะ เวลาร่างกายเป็นทุกข์นะจิตมันเป็นทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นการที่เรามาหัดเจริญสตินะรู้สึกกายไปเรื่อยเห็นกายเป็นทุกข์เป็นโทษนะ แล้วก็ต่อมาสติเราเข้มแข็งขึ้นเราก็เห็นนะ จิตมันอยู่ต่างหาก สติรู้ทันจิตมันอยู่ต่างหาก มันก็คอยปรุงแต่ง เดี๋ยวก็ไปโอดครวญแทนร่างกายเดี๋ยวก็ไปหลงรักร่างกาย เดี๋ยวก็ไปโอดครวญเรื่องอื่นเดี๋ยวก็ไปรักเรื่องอื่นไปเกลียดเรื่องอื่นเลยนะวุ่นวาย ให้ความปรุงแต่งดิ้นรนวุ่นวายเนี่ยอยู่ที่จิตทั้งนั้นเลย ร่างกายก็เป็นแค่วัตถุ นะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เพราะงั้นไอ้ตัวปัญหาเนี่ยไม่ใช่กายแล้ว ไอ้ตัวปัญหาคือจิต นะ